สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง Overdrive ที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ The Optimist นะครับจากแบรนด์ Jackson Audio โดยก้อนนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบร่วมกันกับ Cory Wong นะครับ โดยใน หนึ่ง ก้อนนะครับก็จะมีวงจร Overdrive อยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ โดยทางฝั่ง โอ ดี หนึ่ง นะครับก็จะเป็น Classic Klon และทางฝั่ง โอ ดี สอง นะครับก็จะเป็น Tube Screamer Style นะครับแต่ว่า อี คิว จะ flat แล้วก็มี อี คิว นะครับแยกต่างหากมาให้อีกชุดหนึ่งสำหรับ Signal Chain ภายในก้อนนะครับก็จะเริ่มจาก โอ ดี สอง มา โอ ดี หนึ่ง แล้วก็ อี คิว นะครับ โดยทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับสามารถแยกเปิดกันได้อิสระเลยนะครับ สั่งการผ่าน MIDI ได้ด้วย โดยในแง่การใช้งานจริงนะครับ Cory Wong เขาบอกว่า โอ ดี หนึ่ง เขาจะชอบใช้ในเสียง lead นะครับ ส่วน โอ ดี สอง นะครับเขาจะชอบใช้ในเสียง rhythm มันก็สามารถนำ โอ ดี สอง นะครับมา boost โอ ดี หนึ่ง ได้ด้วย โดยที่เสียงมันไม่เละนะครับ ในส่วนของภาค อี คิว นะครับ Cory Wong เขาจะชอบใช้ตอนที่เขาไปเจอแอมแย่ๆนะครับ ใช้ อี คิว ตัวนี้นะครับจัดการโทนให้มันถูกใจเขาก่อน หรือในภาวะปกติก็ใช้จูนเสียงได้อิสระมากๆ ถ้าสนใจก็กดสั่งลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ